สวัสดีครับ วันนี้ทำสวนง่ายๆสไตล์ลุงแสบนะครับ วันนี้จะมาเสนอในเรื่องของ เบาบับ มีท่านใดไม่เคยทานบ้างครับ นี่ลูกเบาบับที่แก่เต็มที่แล้วนะครับ อันนี้เริ่มสุกนะครับ ยังไม่แก่เต็มที่นะครับ นี่แก่เต็มที่แล้วเดี๋ยวจะพาผ่าพร้อมกันนะครับพามาชมด้วยกันนะครับ พร้อมกัน นะครับ ใช้นี่เลยครับผ่า นี่ครับ ไม่ต้องผ่านะครับเคาะเลย นะครับ นี่เราก็จะเห็นเนื้อ สีขาวๆนะครับ ที่น่ากินมาก นะครับ เห็นไหมครับ เม็ดจะเยอะมากเห็นไหมครับ เม็ดจะเยอะมากนะครับ เนื้อจะออกรสมะขาม เห็นไหมครับ จะอร่อยมาก มะขามออกมันๆนะครับ เนี่ย มีวิตามินซีสูงแคลเซียมสูงด้วยนะครับ สูงกว่า มะขามเลยนะครับ อืม อร่อยมากครับเนี่ยครับ อร่อยจริง โอเคครับแค่นี้นะครับ